จาก YLG Bullion and Futures ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณฐิภาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณฐิภาภาพรวมของราคาทองสัปดาห์นี้นะคะก็จะเห็นว่าเคลื่อนไหว ค่อนข้างผันผวนอยู่เหมือนกันอยากให้สรุปกรอบของสัปดาห์นี้สักนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ กรอบในสัปดาห์นี้นะคะ เรามองว่าตัวราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวลดลงอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่จะเห็นได้จากว่าตัวราคาทองคำเองสัปดาห์นี้ลงไปทำจุดต่ำเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญได้นะคะ ก็คือว่าเมื่อคืนนี้เองที่มีการล่วงลงไปอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กว่าๆ แล้วเราก็ได้เห็นการดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งของตัวราคาทองคำนะคะ แต่ภาพรวมตอนนี้ถ้าเราไปดูในในเชิงเทคนิคเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นก็ตาม หรือระยะกลางก็ตามเนี่ยค่ะ ยังอยู่ในช่วงการปรับตัวลดลงของราคาทองคำ
อืม
โดยที่ถ้าในช่วงระยะสั้นเนี่ยค่ะ แนวรับแนวรับนะคะ จะอยู่ที่แนว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ เป็นเงินบาทก็จะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะปัจจัยในสัปดาห์นี้ที่จะต้องติดตามกันต่อก็มีเรื่องอะไรบ้างคะคุณมนต์คะ
ค่ะ หลักๆเลยตอนนี้เป็นปัจจัยเรื่องเพดานหนี้ค่ะ ก็คือว่าซึ่งก็คือว่า deadline ของทางสหรัฐเองจะอยู่ในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าจะเห็นได้จากการที่ราคาทองคำเองมีการปรับตัวลดลงมาเนี่ย จะเห็นได้ว่านักลงทุนค่อนข้างเชื่อมั่นค่ะว่าสุดท้ายแล้วทางสหรัฐน่าจะหาทางออกได้ดีนะคะ เลยทำให้หมดความกังวลในส่วนนี้
ค่ะ
ตัวทองคำเองที่ก่อนหน้านี้โดนมองในฐานะของ
อืม
safe haven เองนะคะ ก็ ก็เริ่มลดลงเลยทำให้ได้เห็นการย่อตัวของราคาทองคำลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไงก็ตามยังแนะนำให้ติดตามค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพลิกล็อกขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อืม
ก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากทีเดียวเหมือนกัน เพราะว่าอย่างพอเรามาดู
ค่ะ
เอ่อการการความสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างตัวทองคำเองกับเพดานหนี้สาธารณะ ซึ่งพอเราย้อนหลังดูในช่วงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะ
ค่ะ
จนถึงปัจจุบัน ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าทุกครั้งเนี่ยค่ะ ที่ทางสหรัฐเองมีการปรับขึ้นของเพดานหนี้สาธารณะเนี่ย
ค่ะ
ตัวราคาทองคำเองก็เป็นในลักษณะของการปรับขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน
อืม
อาจจะมองไปในเรื่องของเอ่อ ความความสัมพันธ์ที่ความสัมพันธ์เชิงบวกด้วยกันนะคะ เพราะว่าเพราะว่ามีในเรื่องของเอ่อบวกกับมาตรการของเฟดเองที่มีการอัดฉีดเงินเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเงินเฟ้อด้วยเลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยพอมาดูความสัมพันธ์ ถ้าอย่างรอบนี้มีการปรับขึ้นเพดานหนี้จริงๆนะคะ คือเรามองว่าท้ายที่สุดแล้วตัวราคาทองคำคงจะเป็นในลักษณะของการค่อยๆขยับขึ้น แต่อาจจะยังไม่มากนะ แต่ยังไม่ได้ขึ้นรุนแรง
ค่ะ
แต่ถ้ายังหาข้อสรุปไม่ได้ ก็จะเห็นตัวราคาทองคำขึ้นอย่างรุนแรงในฐานะของเซฟเฮเว่นค่ะ
ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์คุณมนต์แนะนำยังไงดีคะ
ช่วงระยะสั้นยังมองว่ายังมีโอกาสในการปรับตัวลดลงนะคะ แต่ว่าการย่อตัวลงมาในรอบนี้ถ้าหลุดแนว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ อาจจะได้เห็นที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ แต่แนะนำค่ะว่าบริเวณแถวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ
อือฮึ
ถือว่าเป็นบริเวณที่สามารถซื้อสะสมได้นะคะ ถ้าเป็นนักลงทุนในแง่ของการลงทุนระยะสั้น ได้เห็นการดีดตัวใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แนะนำเป็นจุดขายค่ะ แล้วก็รอจังหวะการย่อตัวลงมา แต่ว่าจุดที่เข้าซื้อก็คือที่บริเวณประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ก็คือได้ทั้งนักลงทุนระยะสั้น แล้วก็นักลงทุนระยะกลางด้วยค่ะ
อืมค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยกรอบก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะคุณคุณมนคะ
ค่ะ
ค่ะ คือมองว่าไม่ไม่ห่างกันมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เองตัวกรอบราคาทองคำก็จะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วดูแนวโน้มที่เขาคุยกันตอนนี้เนี่ย
ได้
<laughs> น่าจะมีผลอะไรออกมาเพิ่มเติมอีกไหมคะอาทิตย์หน้าถ้าเกิดว่าคุยกันได้ทองก็จะลงต่ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือมองว่าถ้าสามารถหาข้อสรุปได้เนี่ยค่ะ ตัวราคาทองคำเองมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อ เพราะว่าแล้วก็ข่าวต่อไปที่เราต้องตามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะมีในช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามน่าจะน่าจะไม่ส่งผลมากนักค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ได้ค่ะคุณมนต์คะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะ
ค่ะเห็นไหมคะว่าทุกตลาดนี้ก็จริงๆเลยนะคะเรื่องของ
ใช่
เอ่อเพดานหนี้เนี่ยว่าจะแก้ไขอะไรยังไงได้แต่ว่าเมื่อกี้คุณมนต์ก็มีสถิติมาให้ดูนะคะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงกับราคาทองคำ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะส่วนวันนี้ก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องของการประชุมกนง.